อ่ะเอาเอาเอาโอเค
ไม่เท่านั้นอืม
มี มีสีสันมากกว่านั้นอีกคลิปดังต่อไปนี้ เป็นฝีมือของพี่ๆช่างภาพหลายสำนักด้วยกัน
ค่ะ
กราบ ผ่านอากาศไปเลย
อืม
ขอบพระคุณขอบพระคุณ
ค่ะ
ระหว่างที่ พี่นก ชัยชนกกำลัง speaking
อภิปรายในสภา อืม
หลายคนทำท่างงๆหลายคนเอาหัวคิ้วชนกัน
อืม ค่ะ
พูดอะไรวะ
อืม
แต่เมื่อเอากล้องส่องไปที่รัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะ
อืม
รัฐมนตรีอิ่ม
ค่ะรัฐมนตรีดรธีรรัตน์
รัฐมนตรีหนิม
อืม
รัฐมนตรีอิ่มรัฐมนตรีหนิม
รัฐมนตรีจุลพันธ์ อืม
ดูสิครับว่าสองคนนั้นเขาอยู่ในอาการไหน
อ่ะ ไปดูเลยค่ะ
ใครที่ศึกษาจะรู้ดีว่ากระแสน้ำใต้ผืนทะเลส่งผลกระทบอย่างมหาศาล ต่อภูมิอากาศด้านบน
ตอนนั้นกำลังพูดเรื่อง ภาวะโลกอะไรต่างๆ อืม
คือญัตติก็คือแรงกระแทกจากนโยบายทรัมป์
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่
ไปภัยธรรมชาติ
พี่นกหรือพี่ชัยชนก speaking นะ ลากมาทุกศาสตร์เลย
ไปภัยธรรมชาติ
ลากเอาเศรษฐศาสตร์มาผสมกับ โหราศาสตร์แล้วก็มี
อุทกศาสตร์
ดาราศาสตร์และมีอุทกศาสตร์เข้ามาผสมผสานด้วยบางช็อตบางจังหวะก็เอารัฐศาสตร์เอานิติศาสตร์เข้ามาโอ้โหเป็นการอภิปรายที่ครบรสเอาทุกศาสตร์ในโลกใบนี้มาผสมกันเป็นศาสตร์เดียวกัน
อุทก หรอ
เศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์
อืม
อุทกศาสตร์ดาราศาสตร์และก็มีโหราศาสตร์ดวงดาวชนกับดวงดาวโอ้ย โอ้
แล้วไงอ่ะ
ปรากฏว่า ดูภาษากายของรัฐมนตรีหนิมของรัฐมนตรีอิ่มผมว่าแกกลั้นหัวเราะ
อืมแต่ไม่รู้หัวเราะเรื่องอะไรอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้
แกกลั้น
ไม่รู้
เออ สิ่งที่ตามมา
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาไปดูคอมเมนต์สักนิดสิครับ
ระหว่างอภิปรายใช่ไหมอืม
ระหว่างอภิปราย
ก็ต้องบอก โอ้โหนี่
อารมณ์สังคมเป็นอย่างไรสะท้อนผ่านคอมเมนต์
อืม
ท้ายไลฟ์สดๆของโทรทัศน์รัฐสภา
อืม ใช่ค่ะ
ไปดูกันสักนิดสิครับ
บางช่วงบางตอนนะอืม
บางช่วงบางตอนตัวอย่างเช่น
นี่ ทอล์กโชว์หรือญัตติในสภา
อีกหนึ่งข้อความ
พ่อใหญ่เนวินช่วยลูกด้วย
อ่ะทำไมต้องช่วยลูกลูกกำลัง speaking อย่างเมามันน่ะ
โชว์บทบาทอยู่ แสดงบทบาทอยู่นะ อีกอันหนึ่งไหม
อืม อีกอันหนึ่ง
ย้ายไปอยู่ดาวดวงอื่นจะทันไหมเนี่ย
<laughs> อ่ะข้อความถัดไปครับ
คนนี้เขาคงงง
อะไรของมันวะยิ่ง
อะไรของมันวะ ยิ่งฟังก็ยิ่งพูดไม่รู้เรื่อง
ยิ่งฟังยิ่งพูด
สติยังดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้คนนี้แรงไปหน่อยนะ อีกคนบอกว่า กรุณาแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพนะครับ อย่ามีวะเวอะ
อ่ะ เอาอันต่อไปครับ
โห อันนี้มาเลยเหมือนแบบหรือฟื้นความหลังเก่านะ กัญชาน่าจะทำพิษ อืม อีกคนบอกว่า การแสดงเฮ้ยทำไมเขาบอกเป็นการแสดงอ่ะพี่ดนัย
อีกคนบอกว่าลูกไม้ใต้ต้นจริงๆอีกคนบอกว่าเขินแทน
ใช่ค่ะ เขินแทน
เอาข้อความถัดไปครับพ่อสั่งมาให้พูดแบบนี้
คำพูดน่าเชื่อถือมากครับตระกูลนี้เป็นนักการเมืองเขาทำเพื่อประเทศชาติมายาวนานตอนนี้พลเมืองเรากินดีอยู่ดีมีฐานะกันทั่วหน้ากราบกราบกราบ
โอ้ข้อความนี้สะใจมาก
โหอันนี้มันถามโดนใจหลายๆคนอ่ะ
คุยกับพ่อหรือยังเอาดีๆ
เอออีกคนบอกว่าแต่พรรคตัวเองกำลังจะเสนอพรบพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเนี่ยนะเดี๋ยวก็โดนเพื่อไทยเอาคืนไม่เห็นด้วยเหมือนกันหรอกอืม
แน่
อีกคนบอกว่า ใช้ได้ลูกใครวะ ไม่ทำให้พ่อแม่เสียชื่อเสียงเลียเก่งเหมือนกับลูกไม้ใต้ต้นไม่ไกลต้น
ไอ้คำว่าเลียเก่งตีความผิดละ
อ่า เขาประชดป่ะ
ไม่ได้เลียลูกสทรเลย
อืม
อ่ะถัดไปครับ
ดีแต่ปากหรือไม่ฮ่าฮ่าฮ่าถึงเวลาอย่าทะลึ่งโหวตล่ะเออ
ปิดท้ายด้วยข้อความนี้ก็แล้วกันแล้วก็จบ
จะตลกกับเนื้อหาออกทะเลของชัยชนกก็แล้วแต่แต่ในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยและลูกชายคนโตของเนวินชิดชอบการประกาศไม่เห็นด้วยกับคาสิโนคือการส่งสัญญาณชัดเจนจากผู้มีอำนาจขั้วสีน้ำเงินเพราะในการเมืองการสื่อสารแต่ละอย่างมันมีเป้าหมายและเราไม่รู้ว่ามีใครจับมือในขั้วนี้อยู่บ้าง
อ่ะโอเค ย่อเรื่องแล้วกันเวลาไม่ได้ละต้องย่อเรื่องต้องย่อเรื่อง
ไม่ได้ ค่ะ อืม
สุดท้ายสุดท้ายปลายทางนะคุณอนุทินหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยต้องวิ่งออกมาแก้เกม
อืม
คุณอนุทิน ยืนให้สัมภาษณ์ยาวเลย
อืม
เวลาไม่พอผมย่อเรื่องเหลือบรรทัดเดียว
ค่ะ อ่าบรรทัดเดียวสั้นๆบรรทัดสุดท้ายบอกว่า อืม
คุณอนุทินสีหน้าสีตาออกอาการแตกตื่น
ค่ะ
ไม่คิดว่าลูกชายของอาจารย์ใหญ่ลูกชายของพ่อเนวินจะไปพูดกันอย่างนั้น
จะจัดชุดใหญ่ อืม
จะไปประกาศกันดังนั้นว่าในนามเลขาพรรคภูมิใจไทยกูไม่เอาคาสิโนทุกรูปแบบ
อืม อืม
แกก็แตกตื่นเลยสิแกบอกว่านั่นเป็นความเห็นส่วนตัวของสส
อืม อืม ยืนยันว่าเป็นความเห็นส่วนตัว
ไม่ใช่ท่าทีของพรรคไม่ใช่มติพรรคอ้าวจบ
แล้วพยายามจะติดต่ออยากจะเคลียร์กับท่านนายกด้วยอืมแสดงว่าเรื่องใหญ่เนาะ
อ่ะโอเค โอเคเอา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 แค่นี้พอโอเค
พักกันสักครู่ไหม อ่ะพอละ